เฮาโชคดีคักที่ได้ฮักกันโชคดีกว่านั้นคือเฮายังคือเก่า ยังจับมือกันยังกอดกันยามหนาวขอบใจเด้อที่อยู่น้ำอาย
พี่น้องเอ้ยบ่เคยจนบ่หูดอกได้กินข้าวแต่ในดอกไข่แน่แต่ห้อยเกลือโอ้โห เหือไหลกว่าสิได้แต่ละบาทไหลออกมาฝาก
ย้อนหักแล้วก็หักแพงหลายบ่เคยนายคือคำไผว่า ทั้งทั้งที่เฮาก็อยู่กันมา ตั้งดนอ้ายก็ยังตกหลุม
เราก็กลัวเป็น ก็คนเหมือนกัน ก็เหนื่อยเป็น ก็ท้อเป็น ก็มีความรู้สึกไม่ต่างจากคนอื่นน่ะ ท้อได้ไหม ได้ แต่มันอยู่ในใจมันพูดออกมาไม่ได้ อยากอยู่ตัวคนเดียวเหมือนคนอื่นเหมือนกัน อยากเล่น อยากกิน อยากเที่ยว อยากทำในสิ่งที่ วัยรุ่นคนหนึ่งอยากทำอ่ะ แต่มันไม่มีโอกาสไง